สวัสดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปในช่องน้าหมอpayakorn กัน และได้ช่วยสนับสนุน ช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการย้ายของดาวพระราหูว่าจะมีผลกระทบกับราศีมีนยังไงบ้าง การดูก็เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว เป็นการอ่านการโคจรของดวงดาว ที่เคลื่อนย้ายในแต่ละเดือนนะคะ จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และที่เตือนสิ่งในไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าทุกคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก สิ่งที่เตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่น หลักพรหมวิหาร 4 หลักอิทธิบาท 4 มรรคมีองค์ 8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินมาเนี่ยนำ มาใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ดาวพระราหูเนี่ยจะมีการย้ายจากราศี เมษมาที่ราศีมีน เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 คติทางด้านโหราศาสตร์ก็มีว่ามัวเมาให้ทายราหู ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุลม ก็เลยส่งผลให้มีความรวดเร็ว คล่องแคล่ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง มีความสามารถรอบตัว แล้วก็มีการกระทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็จะว่องไว รวดเร็ว และอิสระ ในด้านดีพระหูก็มีนะคะ คือจะดีในการตรวจสอบจับผิด ช่างสังเกต มีปฏิภาณไหวพริบสูง รู้ทันได้เหลี่ยมบุคคล เก่งในการคาดการณ์ การประมาณการในอนาคต เหตุการณ์ล่วงหน้า สามารถทำงานด้านรุกและรับเป็นอย่างดี ทำงานเร็ว ต้องมีมูลเหตุของเรื่องอารมณ์ก็มาเกี่ยวข้องด้วย ชอบช่วยเหลือ รักษาผลประโยชน์และอำนาจได้ดี ชิงดี ชิงเด่น จริงจัง ท้าทาย ส่วนด้านเสียก็มีคือว่าเป็นคน หูเบา บ้ายอ หลงอะไรง่าย เชื่อคนง่าย โมโหร้าย บ้าอำนาจ หงุดหงิด ไร้เหตุผล ชอบอบายมุขทุกชนิด ส่วนอวัยวะก็คือหน้าแข้ง น่อง ข้อเท้า โรคภัยก็มีโรคลมทุกชนิด ลมแน่น จุกเสียด ภูมิแพ้ อาหารเป็นพิษ พิษสุราเรื้อรัง อุบัติเหตุจากที่สูง ถูกวางยาพิษ เครื่องบินตก แล้วก็ระวังสัตว์ที่มีเขี้ยวมีงา หรือโดนแมลงสัตว์กัดต่อยก็ อาจจะเป็นผึ้งต่อแตน อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ สัตว์ก็คือแทนด้วย หนู ปลวก แมลงสาบ มอด อาชีพที่เกี่ยวกับราหูก็จะมีอาชีพเกี่ยวกับพวกวงการบันเทิง สื่อสารมวลชน เทคโนโลยี สื่อออนไลน์ งานทางการเมือง ผู้มีอิทธิพล หรืออาชีพที่ทำเกี่ยวกับความรู้สึกจิตวิญญาณของมหาชน อันเป็นผลนำมาสู่ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่น ความศรัทธา ก็เช่น นักพยากรณ์ทั้งหลาย ร่างทรง หรืออาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ แล้วก็ไลฟ์โค้ชทั้งหลาย แล้วก็ยังมีอีกหลายอาชีพนะคะที่เกี่ยวกับดาวพระราหู อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อันนี้นะให้ดูก่อนว่าลัคนา การประมาณ ประมาณการลัคนาคร่าวๆสำหรับคนที่เกิดช่วงไหนช่วงไหน อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คือมันจะมีก็จะมีครบทั้ง 12 ราศีนั่นแหละ แต่นี้ยกให้เห็นว่า ถ้าเกิดช่วงนี้ จะเป็นลัคนาอะไร แล้ววันที่เป็นราศีอะไร อย่างเช่น คุณเกิด 14 มีนาคม 10 ถึง 12 เมษายนใช่ไหมคะ วันที่เกิดเนี่ยจะเป็นราศีมีน แต่ถ้าเกิดอยู่ช่วงเวลาเกิดประมาณตี 5ถึง 7 โมงเช้าอ่ะ จะเป็นลัคนามีน เท่ากับว่าคุณเวลาคุณดูดวงเนี่ยคุณไปดูราศีมีนได้ 100% เลย แต่ถ้าใคร เกิดวันที่ 14 มีนาถึง 12 เมษายนเนี่ย อันนี้ก็เรียกนะ ก็คือเป็นราศีวันที่เกิดเป็นราศีมีนแค่ 20% แต่ลัคนาเกิดอ่ะถ้าคุณเกิดประมาณตี 3ถึงตี 5เนี่ย ลัคนาคุณจะเป็นกุมทันที 80% เวลาดูดวงเนี่ยให้ดูทั้งสอง ราศี มีนกับกุมอ่ะ ผสมกันค่ะ แล้วก็ เพราะคือเหมือนกับ เราจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นมีนและส่วนหนึ่งที่เป็นกุมนะ ลักษณะนิสัยประมาณเนี้ย อันนี้ก็อย่างเช่นถ้าคุณเป็นราศีมีนเนี่ย ลัคนาเป็นราศีมีนเนี่ย คือจะเป็นคนชอบสะสมรองเท้า ซื้อรองเท้าเยอะเขาว่างั้นนะ แล้วก็ถ้าเป็นกุมเนี่ยก็เป็นคนที่มีก็ จับผิดเก่ง ก็แบบพระราหูค่ะ หรือช่างสังเกต อันเนี้ยก็คือจะมีลักษณะนิสัยตามเนี้ยตามลัคนาของแต่ละคน อันนี้ก็เป็นการบอกคร่าวๆนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าลัคนาราศีมีนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่า ดาวพระราหูเนี่ย เป็นดาวตัวแทนของเรือนวินาศ ตอนนี้พระราหูย้ายมาอยู่ที่มากุมลัคนาตัวคุณเนี่ย เป็นระยะเวลา1ปีครึ่ง ทีนี้ขออธิบายคำว่าวินาศก่อนนะคะ วินาศเนี่ยเรามองได้2ด้านนะ ด้านดีก็คือ เป็นการสนับสนุนส่งเสริมตัวเรา เกื้อกูลตัวเราก็ได้ สิ่งที่ปกปิดก็ได้ หรือสิ่งที่เป็นความลับของเจ้าชะตาก็ได้นะ ส่วนด้านไม่ดีเนี่ยก็คืออุปสรรคทั้งหลาย ความเสียหาย ในระยะเวลา1ปีครึ่งนะเราบอกว่าถ้ากุมลัคนาคุณเนี่ย ความหมายของดาวพระราหูเราก็มีใช่ไหมคะน่าถ้าเอาทางนิสัยเนี่ยก็คือ อันนี้มองก่อนว่า เป็นตาม ของราหูอยู่ตรงณเวลานี้ เพราะว่าถ้า ดาวพระราหูย้ายไปตรงเนี้ยทางโหราศาสตร์พระราหูไม่มีตำแหน่งอะไร แต่ถ้าไปดูพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย พระราหูเนี่ยอาจจะอยู่ตำแหน่งที่ ดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่อันนี้เป็นตำแหน่งปกตินะได้บอกว่า ถ้ากลุ่ม ตัวตนของคนลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะทำให้ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องระวังว่า อย่าไปเชื่อใครง่าย และตัวเราเองอาจจะเป็นคนหงุดหงิดง่ายก็ได้ อันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ แล้วก็มองอีกว่า หรือ อาจจะเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับ มีความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือหลงอะไรสักอย่างหนึ่งหลงนี่หมายว่าอาจจะหลงเรื่องของ สะสมของเก่าหรือเปล่า หลงเรื่องอาหารการกินหรือเปล่าหรือหลงการแต่งตัวเปล่าอันนี้ต้องไปดูหน้างานของแต่ละคนว่าจะไปหลงเชื่ออะไร กับคนอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยถ้าอย่าง ดาวราหูเนี่ยคือคุณอาจจะไปหลงในเรื่องของพวก เกี่ยวกับโลกออนไลน์หรือสนใจเรื่องของโลกออนไลน์มากขึ้นอาจจะมีการแบบเนี่ยสมมติอะซื้อของผ่านออนไลน์ก็ได้ชอบช้อปปิ้งของออนไลน์ก็ได้เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ขอไปดูในหน้างานของแต่ละคนว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ทีเนี้ย จังหวะที่ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ย จะไปเล็งกับ ดาวเจ้าเรือนของฝั่งตรงข้าม ก็คือดาวพุธ ดาวพุธกับพระราหูเนี่ยเขาไม่ถูกกัน เขาได้เป็นคู่วิวาทะหรือ คู่วิวาทต้องบอกก่อน คือคู่ทะเลาะกันนั่นแหละคือมองว่าให้ระวังเรื่องของคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆ แล้วก็การคิดการอ่านการเขียนของเราเนี่ย หรือเราอาจจะไปคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ก็ได้หรือใครมาคอมเมนต์เราบนโลกออนไลน์ต้องระวังอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แต่ทีเนี้ยต้องไปดูว่า เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะออกคลิป 12 ราศีใช่ไหมคะ เป็นของเดือนตุลาคมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูทีหนึ่งว่า พอไปลงกับดวงดาวที่จร ในเดือนตุลาคมแล้วเนี่ย จะสัมพันธ์ในเรื่องของอะไรบ้าง แต่อันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างว่าใน มองที่ว่าราหูย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้ละกันค่ะ ยังไงก็ ถ้าสมมติใคร พระราหูย้ายมากุมลัคนาแล้วเนี่ย บางคนก็จะมีเป็นเรื่องดีก็มีนะ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าใครเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย หรือเป็นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย ก็ขอให้ตั้งสติกัน ใจเย็น อดทน ในการแก้ไขปัญหานั้นๆ ปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะคะ แต่บางปัญหาเราต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณค่ะ